เที่ยงตรงขออนุญาต แจกส่วนลดให้
เออ ส่วนลดส่วนลด
เดี๋ยวเที่ยงตรงขออนุญาตแจกส่วนลดให้พี่ๆนะใครอยู่ในไลฟ์รอ
อุ้ย สะอาดอีกแล้ว
เล่นเกมเอาส่วนลดไปนะลูกค้าอุ้ยสูงมากอันนี้
ใช่
แม่ สูงอย่างกับก้อน100 โล
ใช่
ลูกค้าอันนี้ มาแล้วนะคะที่แม่รอพวกงานแจ็คเก็ตเด็กซิปหน้าแจ็คเก็ตเด็กที่ไม่ใช่ผ้าฟีดนะเป็นผ้าพวกผ้าลมบุนวมเด็กนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยทรงสวย
นี่ นี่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  ใช
ใหม่เหมือนเดิมค่ะความใหม่ความตะโกนว่า
่ อ่ะแอปพลอย
สะอาดนี่คือโนนหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยๆงัดให้
ไซส์เด็กเล็กเด็กโตผสมเหมือนเดิมลูกค้าน้องซูมให้ดูเลยนะคะขุยไม่มี เขาเรียกว่าอะไรเลอะเปื้อนเหลืองอะไรไม่เจอนะเบอร์นี้พร้อมขายจริงๆพี่เบอร์นี้เก็บนะคะ 2,800 พี่ค่ะแจ็คเก็ตกันหนาวเด็ก 2,800 บาท 45 กิโลถ้า F ตัวหลุดจองทำไงพรุ่งนี้อัปเดตให้ค่ะพี่พรุ่งนี้หนูก็จะอัปเดตตารางลงไปให้แล้วก็
อ่ะ ใช่ใช่
บางรอบก็จะเป็นระบบดูดเหมือนเดิมบางรอบก็จะเป็นระบบให้พี่ๆทักแชทนะทักแชทสั่งซื้อนะคะพี่จ๋าก็จะปล่อยของตามลำดับเลยนะคะคุณแม่นี่งาน2ชั้นโอ้โหโคตรเท่
ว้าว เท่มาก
หล่อมากลูกค้านี่งานหู
มีหูด้วย
มงหูหมี45 โล อันนี้น่าจะพอๆกัน กับตัวเมื่อกี้นะคะอาจจะลดหลั่นกันอยู่ประมาณ
ค่ะ
70-80 ตัวเนาะ
ใช้แล้ว
นะคะลูกค้าจ๋า 2,800 ปล่อยรหัส CF เลยลูก รีวิวไม่ส่งฟรีนะอันนี้ นะคะอันนี้จะไม่ได้ส่งฟรีนะแม่แต่ว่าถ้าดูแล้วชอบเอาไปเลยเหลืออยู่แค่3ก้อนคุณมุกให้ตอบไลน์เหรอคุณมุกมีไลน์มาเหรอ
วิสวยมาก <laughs>
คุณมุกเดี๋ยวพลอยดูให้ได้ไหมเดี๋ยว ส่งหา GM ก่อน พอโอเคคุณมุกจองของเพียบเลยเพียบเลยตายแล้วไม่ได้ดูแชทเดี๋ยวน้องพลอยดูให้นะคะลูกรีวิวปอปา05ไปแล้ว งานไวเวอร์คุณพี่ขอบคุณมากค่ะ
นี่ น่ารักมาก
ลูกใหม่หมดแล้วเรียบร้อยค่ะ
แรงมาก
โซเอาหมดเลย
ของมันดีอะเนาะ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะแอดพิง
ขอหักครึ่งหนึ่งได้ปะ
โชว์ไปก่อนนะ
เฮ้ย ไม่รู้นะไปลุ้น
นะคะ
แอดพลอย เบอร์เบอรี่ค่ะโอ้ตกใจ
จริงเหรอ อุ้ยเบอร์เบอรี่
สะกดดีๆกัน
เบอร์เบอรี่
ถูกต้อง
เบอร์เบอรี
นะคะเบ่อร์เบอรี่ต้องสะกดดีๆบางทีมันมีอักษรแบบซ่อนหลบอยู่
เบอร์เบอรี่ เออ
เบอร์เบอรี่มานะคะวิ
อุ้ย
ขอหักไปครึ่งหนึ่งได้ไหมอยากชูครึ่งล่างๆอ่ะ บึบ ไปเลยไปเลยนะคะ เนี่ย ลูกค้าลูกใหม่หมดแล้วนะอุ้ยสวยมากเลยขอโชว์อีกนิดนึง เดี๋ยวจะเปลี่ยนงานไปงานต่อไปให้ เอาเป็นงานถุงต่อเนาะเมื่อกี้ที่ว่าจะเป็นสเวตเตอร์คอกลม
ใช่
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปต่อสเวตเตอร์คอกลมให้นะคะเปิดอะไรนะ
โอเค เนี่ยให้ดูงานสะอาด
เปิดหมดลูกได้เลยรีวิวลูกค้าว่าขอโชว์อีกนิดนึงนะแล้วถ้าใครจะเอาก้อนใหม่หมดแล้วนะคะพี่
อ๋อ โอเคได้
<laughs> ยั่วน้ำลายเวอร์
คือแบบไวมาก ลูกใหม่ลูกรีวิวโซเอาแบบรวดเร็ว
จริงบอกแล้วว่า ถ้าเปิดแล้วต้องเอาให้หมดในไลฟ์นะแม่ใคร F ได้คืออย่าปล่อยหลุดเด็ดขาดนะเบอร์เนี้ยเพราะว่าราคาแค่ 2,800 เองพี่
ใช่
ราคาแค่ 2,800 เองแล้วได้เบอร์ใหม่ฉ่ำ
ว้า นี่
A มงลงเนี่ยที่นี่วินนี่
เห็นไหม ทีนี่วินนี่มาแล้ว
อ่ะมันมีพวกขนเป็ดด้วยนะมีพวกขนเป็ดด้วยนะพี่ถ้าจับแล้วแบบทำราคาได้ก็บวกเพิ่มได้อีก
นี่
ได้แพงได้แพงได้แพงทรงด้วยเลยด้วยอ่ะพี่ขาทรงมันก็สวยอันนี้ตีฟูนะ ตีฟูจะสวยค่ะเพราะว่าเนี่ยมันจะแบนๆมาใช่ไหมพี่ถ้าตีฟูให้ผ้าให้ลมมันคลายให้ผ้าให้มีอากาศเข้าไปข้างในมันจะสวยพองสวยมากฝากตีฟูได้
อุ๊ย คือตัวอะไรอ่ะ เหรอ เรื่องจริงใช่ปะ
นะพี่จ๋า
โอเค
อะไร
ถามน้องมันคือตัวอะไรน้องบอกแพนด้าในเอาวีบอกถามเรื่องจริงใช่ไหม
แพนด้าแนววีอุ้ยสีแบบนางเงือกเวอร์ mermaid
เพราะไม่รู้ไงเดี๋ยวโดนน้องหลอก <laughs> อุ้ย
นะเปิดคาร์ดิแกนไหมเดี๋ยวเปิดให้นะคะพี่สาวมี list มาค่ะมี list มาคาร์ดิแกนมีราคาลงด้วย
อุ้ยแอนพลอยดูตัวนี้ดิ
ราคาโปร อุ้ยสวยอุ้ยของฟิล่าเหรอ
โคตรสวยเลยอ่ะใช่
แกล้ำมาก
โคตรสวยอ่ะ
อวกาศเวอร์
ดูดิ สวยมาก
สีแบบถ้าเป็นสมัยเราก็คืออันเนี้ย อะไรนะ
<laughs>
อะไรวะปวดใจจังเลยเธอ
อ๋อโหอันนั้นอันวา
ร้องอะไรวะ <laughs> อันนั้นอันว่า
ไม่เอานะเกรงใจ
ใช่ feel ยุคพศนั้นเลย
อุ้ยแรงมากนะ
แก่จังวะทำไม
ใช่ แรงมากนะ
เราถึงแก่กันอย่างนี้เปิดเยอะสีเกรด B ให้ค่ะพี่ตุ๊กหนูมีตัวเกรด B มาให้เกรด A ก็อยากเปิดเดี๋ยวหนูอาจจะ list มาเป็นช่วงบ่ายให้ได้ไหม
อุ้ยงาน
นะคะเกรด A ก็อยากเปิดเกรด A มันจะเป็น
อุ้ยอันนี้สวยมาก
ผ้าใหม่นะคะสีสัน colorful
ไอพลอยจับดิ
สกรีนอุ้ย
โคตรแน่น
แม่ดูงานตัวนี้อลังการมากพี่สาวที่ได้ลูกรีวิวยิ้มแล้วตอนนี้ดูดิแม่ดู
โคตรแน่น ใช่
สวยเลย
แล้วอัดมาแน่นๆเลย
ไปตีฟูนะพี่สาวฝากหนูตีฟูได้นะคะเช็คราคาตีฟูได้ถ้าตีฟูปกติมัน300งานเด็กบวกอีก100นึงเป็น400นะคะพี่ตีฟู400บาทนะคะพี่จ๋าแต่ถ้างานผู้ใหญ่ก็ตีฟู300บาทจ้ะ
ค่ะ จ้ะ
นะคะราคาประมาณนี้เลยหรือจะเอาไปตีเองก็ได้นะแม่นะ <laughs> เอาไปตีเองก็ได้นะคุณพี่ฝากตีฟูทั้ง3ก้อนเลยได้เลยพี่สาวคอมเมนต์ในแชทให้หนูหน่อยนะคะใน Messenger นะคะพี่สาว่ฝากน้องๆเดี๋ยวให้น้องๆเขารวมยอดให้นะคะพี่ขอบคุณมากเลย
ใช เออ
ไปต่อ
คอกลมคอกลม